สวัสดีครับแม็กนะครับจากช่อง Mcford นะครับวันนี้นะแม็กก็จะเอารถนะครับกระบะ4ประตู DBL Wildtrak 4x4 10 Speed นะครับมาให้ชมกันนะครับช่วงนี้นะครับอย่างที่หลาย ๆ คลิปนะครับแจ้งลูกค้านะครับส่วนลดพิเศษนะครับโปรโมชั่นแรง ๆ นะครับมีให้นี่คือ1ใน1คันนะครับที่เราเขาเรียกว่าทยอยหมดแล้วนะลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับก็มีการนะครับนำกลับไปแล้วนะครับกับ Wildtrak 4x4 10 Speed คันนี้นะครับตัวนี้ก็แต่งหล่อนะมูลค่าตอนนี้นะส่วนลดมากกว่า 180,000 บาทเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าแต่งออกมาแล้วหล่อขนาดไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับได้เครื่องยนต์ 2.0 นะ210 แรงม้านะครับ500 แรงบิดนั่นเองนะครับได้เกียร์ 10 สปีดมาเลยนะครับกับเครื่องยนต์ 4x4 แบบพาร์ทไทม์นะครับก่อนรับชมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยเดี๋ยวไปชมรอบคันกันว่าหล่อขนาดไหนและแต่งเต็มขนาดไหนไปชมกันครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ช่วงนี้นะครับกำลังมาแรงมากๆนะครับกับ Wildtrak นะครับ4ประตูนะครับ 4x4 10 Speed นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับหลายๆที่นะครับหลายๆโชว์รูมนะครับก็มีการจัดโปรโมชั่นและแคมเปญนะครับให้ลูกค้านะครับในแต่ละรุ่นนะซึ่ง ของเราก็เหมือนกันนะครับมีโปรโมชั่นแรงๆให้ลูกค้านะครับส่วนลดมากกว่า 180,000 บาทเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับรอบคันกันว่าหล่อขนาดไหนกับเจ้า Wildtrak นะครับ 4x4 แต่งหล่อคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับจะอยู่ที่ 1,339,000 บาทนะครับถ้าเพิ่มในเรื่องของสีนะครับจะอีก 10,000 บาทนั่นเองนะครับหรือว่าออปชั่นนะครับแพ็กเกจนะครับที่เป็นตัวเพิ่มแคร้งนะครับก็จะเพิ่มอีก 5,000 บาทนั่นเองนะครับตัวนี้เรามาดูนะครับสีดำหล่อๆคันนี้นะครับว่าแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นฟอนต์ FORD นะครับเป็นสีแดงนะครับตัดสีดำนะครับพร้อมกับไฟ LED ด้านบน 3 ดวงนะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า F150 นะครับ ที่ลูกค้านะครับนิยมตกแต่งนะครับหรือใส่กันนั่นเองนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับก็จะมี เลนส์กล้องนะครับพร้อมที่ฉีดทำความสะอาดเลนส์กล้องด้วยนะตัวนี้จะเป็นกล้อง360 องศานะกล้องรอบคันเลยบอกเลยว่าคันนี้นะครับออปชั่นมาเต็มอยู่แล้วนะไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วครับเขาแต่งได้เลยอ่ะตัวนี้ออปชั่นมานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยหรืออะไรก็ตามนะครับจบที่คันนี้นะครับสูงสุดแล้วนะครับของตัว Wildtrak อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับอ่ะ มาดูที่ไฟหน้ากันบ้าง คันนี้นะครับมีการติดตั้งครอบไฟหน้าเข้ามานะครับตัดกับไฟ LED นะครับตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix LED นะจะมีไฟ Daytime ส่องเวลากลางวันนะครับแล้วก็ไฟลูกแก้วนั่นเองนะครับที่ปรับตามความเร็วของรถนะครับตัวนี้นะตรงกลางนะครับจะเขียนคำว่า performance แบบ LED นะครับเห็นไหมจะมีลูกแก้วด้านบน 1 ลูกนะครับด้านล่างอีก 1 ลูกนะครับตัวนี้นะ ส่วนกันชนหน้านะครับมีการเปลี่ยนเป็นของ Hamer นะครับตัวนี้ลูกค้านะครับจะเห็นกันบ่อยนะ ไฟนะครับไฟตัดหมอกที่เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับตัวนี้นะครับก็จะ มีนะครับไฟ2 step นั่นเองนะครับเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกด้วยนะ เดี๋ยวแม็กให้ดูใกล้ๆหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพอใส่กับชุดกันชนหน้า Hamer นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้จะเลี้ยวนะครับแปรผันตามพวงมาลัยนะนี่ ส่วนชุดเหล็กนะครับตัวนี้ Hamer นะครับตัวกันชนหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้วยกัน4จุดนะครับด้านหลัง4จุดนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีห่วงลากจูง2ห่วงนะครับที่เป็นสีแดงนะพร้อมกับแคร้งด้านล่างนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ห่วงลากจูงนี่ก็จะเป็นแคร้งเขานะครับ คันนี้จัดว่าแต่งเต็มอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ สำหรับลูกค้าสายออฟโรดนะครับ หล่อนะครับชุดเหล็กนะ โลโก้ตรงกลางนะครับก็จะตีตาคำว่า Hamer เลย นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย คันนี้นะครับมีการยก2นิ้วนะรถก็จะดูสูงและดูใหญ่ขึ้นนะครับใครชอบลุยๆนะครับ แต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ด้านข้างตัวรถกันบ้างลูกค้านะครับเลือกเป็นซุ้มล้อนะครับแบบเรียบนะนี่เห็นไหม เลือกได้นะครับจะเป็น6นิ้ว 5.5 นะครับ3นิ้วแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยอันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นแบบเรียบนะครับส่วนช่วงล่างนะครับปีกนกอิสระแบบ2ชั้นนะครับตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนเป็นของออปชั่นนะปีกนกออปชั่นนะใส่ลูกหมากกันโคลงมานะครับตัวนี้นะเพราะว่ารถเรามีการยก2นิ้วนะครับ อันนี้แนะนำลูกค้านิดนึงนะครับในเรื่องของการยกรถเนี่ยยกขึ้นเนี่ยถ้าลูกค้านะครับไม่มีการเปลี่ยนปีกนกหรืออะไรมันอาจจะเกิดการฉีกขาดได้นะอันนี้แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ แล้วมันจะกินยางนะ นี่ แม็กและยางนะครับลูกค้านะครับเลือกเป็นของแวมไพร์นะครับตัวนี้นะ ออฟลบ44ครับ ก็จะใหญ่ๆอย่างนี้แบบเลย ใหญ่ๆแบบนี้เลยหน้าตาจะแบบนี้เลยนะครับ ยางนะครับนี่ก็พร้อมใช้งานในหลายๆรุ่นเนี่ยลูกค้าก็จะเลือกยางแตกต่างกันไปตัวนี้ก็จะเป็นของ Cross Leader นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้ายาง อยู่ที่ลูกค้านำไปใช้งานนะครับตัวนี้นะ แก้มข้างนะครับก็จะมีโลโก้คำว่า Bi-Turbo นะครับตัวนี้นะ เป็นเทอร์โบคู่นะครับ210แรงม้านั่นเองนะครับที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้ด้วยนะครับ ฟิล์มนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้40 60 80นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะ ส่วนกระจกมองข้างนะครับตัวครอบกระจกจะเป็นสีกาไฟตัดกับสีตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับตัวนี้จะมีกล้องนะครับด้านข้างตัวรถนะแล้วก็ไฟนะครับที่ส่องนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเปิดให้ดูเห็นไหม จะมีไฟนะครับส่องด้านข้างตัวรถเห็นไหมสว่างเลยตัวนี้พร้อมกับระบบแล้วครับ Blind Spot แจ้งลูกค้านิดนึง ไอ้กล่องเรดาร์เนี่ยตัว Stop and Go Lane Keeping นะครับ Lane Centering เนี่ยระบบตรวจจับคนเดินข้ามถนนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ ให้ลูกค้าดูนิดนึงก่อน นะครับนี่ มันจะอยู่ตรงช่วงนี้ นะครับ กล่องจะอยู่ข้างในนะครับตัวนี้จะเว้นไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็ยังตรวจจับทำงานได้ปกตินะ แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนกันชนหน้านะ แต่ว่าออปชั่นอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ สติกเกอร์นะครับเลือกลายได้ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระทิงนะครับดุๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าขอลุยๆหน่อยนะครับ กระทิงนี้จัดให้เลยนะครับตัวนี้เป็นกุญแจรีโมท2ดอกนะครับเป็นระบบ Smart Keyless นั่นเองนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ หรือว่าล็อกรถได้แล้วนั่นเองนะครับ สติกเกอร์เลือกลายได้นะครับตัวคันนี้มีการติดกาบข้างมาด้วยนะ เห็นไหม ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่พอเท่านั้นนะนี่ บันไดข้างนะครับนี่ของ Hamer ด้วยนะครับคันนี้นะครับเน้น Hamer เลยชุดเหล็ก Hamer นะครับ บอกก่อนว่าใส่ตัวรถหนักแน่นอนนะครับ แต่ว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนเหมือนกันทำความสะอาดง่ายนะครับแบบนี้นะ ด้านบนนะครับราวหลังคาก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นจุดเด่นของรุ่น Wildtrak นั่นเองนะ ส่วนด้านหลังนะครับก็มีการติดตั้ง roll bar นะครับของ Hamer ในรุ่นนี้นะครับตัว roll bar เนี่ย ในตัว front เนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะ เวลาติดไฟอะไรเงี้ยมันก็จะเด้งเป็นไฟแดงๆขึ้นมานะครับ พร้อมกับนี่ไฟเบรกนะครับ ด้านหลังมีให้นะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ด้านหลัง นี่สว่าง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะ กันรอยฝาถังแล้วเราก็ติดตั้งให้แล้วนะครับ ส่วนบันไดข้างนะครับ ตัวนี้ก็ รับน้ำหนักได้100กิโลเลยนะครับ แล้วก็นี่ให้ลูกค้าดูใกล้ๆนิดนึง โช้คอัพนะครับ ตัวนี้นะแยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะ ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับ เป็นโช้คไขว้นั่นเองนะ แหน <coughs> ขอโทษครับ แหนบแผ่นบางทั้งหมด4เส้นเนี่ยรับน้ำหนักได้เกิน 1.3 ตันด้วย โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อเลย ไฟท้ายนะครับเป็น Full LED แล้วบอกแล้วว่าคันนี้มาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ระบบ Blind Spot นะครับ ตรวจจับด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้ <coughs> ขอโทษครับ จะทำงานนะครับควบคู่นะกับ ตัวกระจกนะครับนี่ระบบ Blind Spot ตรวจจับจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะมาดูด้านหลังกัน ไฟเบรกดวงที่3นะครับจะอยู่ตรงมือเปิดนะ ในรุ่นนี้นะครับจะมีกุญแจไขมาให้ด้วยนะ เห็นไหมล็อกฝาท้ายนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับบางท่านนะครับติด roller lid นะ ตัวนี้นะครับถ้าออกมาจากโรงงานก็จะไม่มีนะครับสามารถล็อกฝาท้ายผ่านกุญแจรถได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีติดข้อฝาท้าย FORD สีแดงนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยเว้นโลโก้ตรงกลางนะ พร้อมกับ มีกล้องนะครับมองหลังนะ sync กับหน้าจอขนาด 12 นิ้วด้านในนะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับปั๊ม Ranger นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ไหนๆก็มาทั้งคันแล้วนี่เลยกันชนท้ายนะครับของ Hamer นะครับ มีไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็ไฟส่องท้ายรถด้วยนะครับ เซ็นเซอร์หลังอีก 4 จุดนะครับ ใส่ห่วงบอลด้วยนะคันนี้นะ มีห่วงลากจูงสีแดงให้ด้วยนะครับ ดูใกล้ๆเลยนี่โลโก้ Hamer เห็นไหมหัวบอลก็มีให้ โลโก้ Hamer ไฟสปอตไลท์นะครับ ยางอะไหล่นะครับเราก็คืนให้ส่วนของเดิมนะครับแน่นอนนะครับเราคืนให้อยู่แล้วนะครับนี่ FORD นะ เห็นไหม ช่องชาร์จไฟ2ช่องนะครับเราก็มีให้นะสำหรับสาย camping นะ liner แท้จาก Ford มีการติดตั้งนะครับโช้คอัพนะ นี่ GT Pro นะครับ ลูกค้าหลายๆท่าน รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นฝาท้ายผ่อนแรงเนี่ยแต่ลูกค้าบางท่านนะครับต้องการเปิดให้มันเบาขึ้นหรือว่า smooth เพื่อจะให้ เขาเรียกว่า ช่วยในเรื่องของการเปิดฝาท้ายนะครับอันนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะแต่ตอนยกขึ้นก็เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนเปิดนะครับเห็นไหมพอติดตั้งโช้คอัพแล้ว นุ่ม นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบนะครับ ไปเที่ยวเดินป่าแคมปิ้งนะครับอันนี้ช่วยได้ตอบเลยนะครับมาดูภายในกันนิดนึงกับ 4x4 คันนี้นะครับ นี่ เบาะนะครับปรับทิศทางนะครับได้8ทิศทางเลยนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายด้วยด้ายสีเหลืองนะครับตีโลโก้คำว่าสปอร์ตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนิดนึงตัวนี้แอร์แบ็กมีให้ถึง7ลูกเลยนะครับ เห็นไหมหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยมีที่ด้านหลังให้ด้วยนะ ขับทางไกลนะครับตัวนี้ช่วยได้นะด้านหลัง นะครับ แล้วก็มาดูทางคอนโซลก่อนเลยนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับก็จะมี Wireless Charger Type C USB ให้หัวเกียร์นะครับแบบสั้น10 speed นะครับเบรกมือแบบไฟฟ้านะช่องวางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะ 4 High 4 Low นะครับแบบ Part Time นั่นเองนี่สามารถเล่นได้นะ เห็นไหม 2 H นะครับ 4 H นะครับบางคนก็เรียก 4 High นะครับ 2 High นะเห็นไหม 4 Low นะครับใช้งานได้เลยนะครับนี่มีเซ็นเซอร์นะครับเห็นไหม ตัวนี้พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรับนะครับเวลาจะใช้งานนะครับปรับโหมดการขับขี่นะครับ นะ ใช้ไดเอาครับนี่ เห็นไหม อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายของลูกค้านะครับ ส่วนคอนโซลนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ เดินด้ายนะครับด้วยด้ายสีเหลืองเห็นไหมตีโลโก้คำว่า Wildtrak มีไฟ Ambient Light นะ ในรุ่นนี้มีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับจอกลางนะขนาด 12 นิ้วตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4 ด้วยนะสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen เห็นไหม Air Auto นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% เลยนะครับตัวนี้ก็ครบหมดแล้วแหละเพราะว่าท็อปสุดของรุ่น Wildtrak แล้วนะนี่ Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Keeping นะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับสามารถเพิ่มหรือล็อกความเร็วได้นั่นเองนะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอด้านหลังนะครับขนาด 8 นิ้วแบบเมนูภาษาไทยด้วย เห็นไหม สีสันสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียร์น้ำมันนะครับความร้อนแจ้งหมดนะครับ ปุ่มนะครับ push start ในรุ่นนี้มีให้นะครับกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะวางอยู่ตรงนี้ <laughs> กุญแจรีโมทโอเค ไฟหน้าครับแบบออโต้เนี่ย สามารถปรับได้นะครับไฟตัดหมอกบางท่านถามว่าแล้วเวลาจะใช้ไฟตัดหมอกใช้ยังไงเนี่ยครับ กดเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับไฟตัดหมอกนะครับ แผงประตูแบบไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้านะ เดี๋ยวให้ดูไฟตัดหมอกก่อน นี่ไฟหน้าหล่อไหม เห็นไหมมีไฟตัดหมอกเห็นไหมครับ ตัวนี้เราเปิดไฟตัดหมอกนะ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ สว่างแน่นอนครับแต่งหล่อขนาดนี้บอกเลยว่าใครเดินทางไกลจะเอาไปลุยนะครับ สว่างแน่นอนเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่ สวยไหม ช่วงนี้โปรโมชั่นและแคมเปญแรงนะครับสำหรับ Wildtrak นะครับใครกำลังมองหารถใช้งานสักหนึ่งคันนะบอกเลยตอบโจทย์แน่นอนนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้ตลอดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับจบกันไปแล้วนะครับกับการพาชมนะครับ Wildtrak 4x4 10 Speed นะครับแต่งหล่อรอบคันขนาดนี้นะช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นแรงนะครับดอกเบี้ย0% เราก็มีให้นะหรือว่าส่วนลดมูลค่ามากกว่า 180,000 บาทเราก็มีให้นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับลูกค้านะครับที่อยากได้เป็นส่วนลดนะครับเพื่อไว้ใช้ในการออกรถน้อยนะครับเราก็ทำให้ได้นะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจจะเป็นรถยนต์7ที่นั่งนะครับแคปนะครับหรือว่าเป็นกระบะ4ประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มหรือตัวไฮก็มีโปรโมชั่นให้นะครับช่วงนี้นะลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับสามารถนะครับทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญได้ตลอดนะครับเรายินดีนะครับบริการนะครับจะตอบคำถามลูกค้านะครับให้ลูกค้านะครับได้โปรโมชั่นนะครับกับแคมเปญที่ลูกค้าต้องการนะครับยังไงทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างหรือ LINE ID นะครับเดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับยังไงวันนี้นะครับฝาก กระบะนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับส่วนลดเยอะๆกับ Wildtrak 4x4 10 Speed คันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับแม็กจะพาไปชมรุ่นไหนติดตามกันคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ